สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ อาหารจานเดียว ปลาทอด ปลาทอด ทอดปลา ปลานิลทอด ใส่ส้มตำนะ นั่งป่วยมาตำ เนี่ย ตำ
เอาเป็นเวลาตำแบบนั้น
มาผักกะแยง ตำกล้วย ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมคลิป